สวัสดีครับ ผมร้านฟางทองแทรกเตอร์นะครับ 2012 นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบเครื่องกันที่บ้านสีแก้วนะครับ ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้จะส่งมอบ New Holland ตัวใหม่นะครับ 565 นะครับ ก็กับรถไถคูโบต้า L40 นะครับ นี่เป็นการ test ระบบในนาข้าวแบบจริง ๆ นะครับ จากร้านฟางทองของเรา ก้อนสามารถปรับได้สั้นยาวทำได้หมดนะครับ แล้วก็แน่นหลวมทำได้ครับผม อันนี้ฟางยังไม่แห้งดีเท่าไหร่นะครับ ยังมีเปียกๆผสมหน่อย แล้วก็ คลายสปริงท้ายออกนะครับ ไม่แน่นมาก อันนี้สอนให้ลูกค้า ขับเองแล้วนะครับ วิ่ง train ให้ลูกค้าดู อยู่หลายรอบนะครับ แล้วก็ให้เขาขึ้นไปกับทีมช่างของเรา ขึ้นไปลองดูว่าใช้เกียร์แบบไหนใช้รอบเท่าไหร่นะครับ เดินเกียร์อะไร นี่นะครับ นี่เป็นการ test เครื่องอัดฟาง New Holland 565 ครับผม ก้อนก็จะสวยๆประมาณนี้นะครับ เหลี่ยมๆเลยครับ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามทางด้านเรื่องอะไหล่หรือว่าเครื่องอัดฟางนะครับ ที่ร้านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0833160978 นะครับ อีกเบอร์นึงคือ 0807882413 นะครับ นี่ก็การรถไถ L360 นะครับ บอกผิดไปตอนแรก นึกว่า L40 นะครับ เป็นไงพี่ นี่ให้ลูกค้า test เองนะครับ ขับเอง เราสอนเขาขับอยู่ประมาณ3รอบ4รอบนะครับ นี่ก้อนฟางสวยๆนะครับ แปลงนาใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ รถไถสามารถเกาะได้ตั้งแต่36แรงขึ้นไปได้ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่เป็น New Holland 565 นะครับ ก้อนงามๆเสียงใสๆเพราะๆครับผม จากร้านฟางทองแทรกเตอร์ ฝากร้านผมไว้ด้วยนะครับ ร้านฟางทองแทรกเตอร์ 2012ท่านใดสนใจอยากสอบถาม ทางด้านอะไหล่หรือว่าเครื่องอัดฟางสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0833160978 นะครับ เบอร์นี้ก็คือ 0807882413 ครับผม ตอนนี้ขอย้ำทางด้านลูกค้านะครับ ที่ว่าโรงงานและเจอสถานการณ์แบบ มีฝนปล่อยๆนะครับ ขอย้ำเรื่องสปริงท้ายบล็อกด้วยนะครับ เราจะแน่นมากไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือฟางมันค่อนข้างมีความชื้นเนาะ คอยปรับสปริงท้ายออกหน่อยแล้วกัน อย่าไปอัดจนแน่นเกินไปปล่อยผ่านได้เลยยิ่งดีนะครับ คือถ้าจะอัดฟางตอนนี้ก็ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ระบบของเครื่องอัดเสียหายได้เนาะ ครับ สวัสดีครับ